ปึ๊บ ยังแม่นนะ ยังแม่น โอ้ย โดนขวดเขียวๆ เป้า โอ้ย คอนเทนต์แล้วครับนี่ กะว่าจะโชว์ความแม่น แม่นของจริงครับ นี่ ติดเอาไม่ออกเลย
มาครับน้าๆ วันนี้ก็ทั้งตกทั้งยิงแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วนะครับ คือหว่านแหเอาเลยนะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ตัวหรือเปล่านะครับน้าๆ และนี่คือการหว่านแหครั้งแรกของผมเลยนะครับ ผมก็ให้น้องๆ คอยช่วยจับสอนนะครับผม เพราะผมยังไม่เคยทอดแหมาก่อนเลยนะครับ น้าๆ คิดว่าผมจะรุ่งหรือจะร่วงครับ และคลิปนี้ผมจะพยายามตัดคลิปออกให้น้อยที่สุดเลยนะครับ เพราะมันมีจังหวะซิทคอมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปเต็มๆ ได้เลยนะครับ
มาครับ มาครับ จังหวะนี้ว่ายังไง หาจังหวะ
โอ้ย เกือบไปกับ
มาแล้วแม่ง
เอ้ย ตัวเกือบไปกับแห
ไอ้ช็อตนี้เอาลง
เอ้ย แหก็ตัวเกือบลงไปกับแห
ติดกระดุมเสื้อ ไม่ถอดเสื้อออก เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
ช็อตนี้เอาลง ช็อตนี้เอาลง
ห้ามตัดนะ ห้ามตัดนะ
ตัดนะนะ
โอ้ย ลงน้ำนี่ฮาจัดเลยอะ
เมื่อวาน
เกือบ
โอ้โห
พัน เฮ้ย ติดกระดุมเสื้อ
เมื่อวานแหครั้งแรกของผมนะ นี่นะ ผมบอกเลยดังแน่ เด็กชอบเลย
โอ้ ลงไปกับน้ำไม่ฮากว่านี้อีกว่ะ
เฮ้ย ดีนะของยังเอาออกอยู่
มาปากแรกเดี๋ยวผมโชว์ดีกว่า
เออ เอา
เดี๋ยวให้เซียนโชว์
ไม่บานนะมึงเอ้ย
นี่นั่นนะเกือบตก เดี๋ยวเซียนตกน้ำเลย
ผมไม่เคยเป็นกระดุมอะ แควกไปเลย
เนี่ยผมจะติดนาฬิกา นี่ฮะ
เออ เอา เฮ้ย
นี่ผมบอกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวแหหาย อย่าโดดนะ ค่อยๆ ลง
เออ
ไปครับนะ
ไป ไปก่อน
เอามาด้วยกัน
เดี๋ยวยังไม่ได้เอาของลงออกเลย
เอามา มา มา ผมถือให้ มา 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 น้าแว่นระวังหายเลย ละมุดไม่ น้าทำไม น้ามุดไม่ต้องถอดหรอก ไม่ต้องหรอกนะ เดี๋ยวปลิงเกาะหำ
โอ้โห โคตรเย็นเลย
ไหนอยู่ไหนวะ โอ้โห โอ้ย เย็นไป
ให้งมปลดตีนแหอะ นี่ครับ แม่คอกสองตัวนะครับ
แหมันอยู่ตรงไหนวะ
ตัว ป๊าด เต็มแหแล้วค่ะ
โอ้ย อะไรเต็มแห
ขยะ ยังไม่เจอฝูงอะ ถ้าเจอฝูงอะปลดแทบไม่ไหวอะ
บานแล้วเนี่ย
เอ้ย พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียนนี่หว่า
ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหน
นี่ครับ แต้มแรก ไม่ใหญ่ แต่ก็ได้ตัวครับ มาจัดเลย วัยรุ่น แต้มอีกหนึ่งแต้ม จับด้วยผลอื่น